คนรู้จักจิ๋นซีฮ่องเต้ใช่ไหมครับฮ่องเต้องค์แรกของราชวงศ์ฉินที่รวบรวมแคว้นต่างๆของจีนเข้าเป็นอาณาจักรหนึ่งเดียวกันได้ จิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยเขาคือคนที่มีความแสวงหาความเป็นอมตะให้กับร่างกายเขานะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยให้บทเรียนหลายๆอย่างกับเราเลยถูกต้องครับเขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ในความมีอายุยืนและความเป็นอมตะอย่างมากอาหารเสริมหลายๆอย่างที่เขารับประทานที่เขาเชื่อในยุคนั้นว่าคือสุดยอดอาหารเสริมที่เสริมสร้างความเป็นอมตะให้ร่างกายมีอะไรบ้าง 1. ปรอทใช่แล้วครับเขาคลั่งไคล้และเชื่อว่าปรอทคือยาอายุวัฒนะทำให้เขาผสมผสานปรอทเข้าไปในยาสูตรจีนโบราณที่เขากินอยู่ทุกวันจนสุดท้ายมันนำมาซึ่งผลเสียทราบไหมครับว่าปรอทมีผลเสียต่อร่างกายหลายอย่างมากตั้งแต่ 1 ระบบประสาทมันทำลายระบบประสาทส่วนกลางและระบบประสาทส่วนย่อยทำให้เกิดอาการตัวสั่นชักได้ในบางครั้งซึ่งปัจจุบันนี้ปรอทถูกขึ้นแล้วว่าเป็นสารอันตรายและเป็นโลหะปรอทจะมีพิษต่อระบบย่อยอาหารทำลายเยื่อบุทางเดินอาหารทำให้สูญเสียความสามารถในการดูดซึมอาหารทำให้ร่างกายเกิดภาวะขาดสารอาหารได้หรือภาวะลำไส้รั่วนอกจากสารปรอทที่จิ๋นซีฮ่องเต้ใช้แล้วยังมีสมุนไพรวิเศษอีกหลายอย่างที่เขาเสาะแสวงหาให้คณะการเดินทางของเขาควานหาไปตามดินแดนต่างๆที่เชื่อว่ามีสมุนไพรวิเศษซึ่งสมุนไพรเหล่านั้นสุดท้ายแล้วอาจกลับเป็นตัวการที่ทำให้เขาอายุสั้นหรือการรับประทานที่มากเกินไปนอกจากจะไม่ให้ประโยชน์กับร่างกายแล้วกลับให้โทษกับร่างกายแทนได้สมุนไพรต่างๆหรือเห็ดต่างๆที่จิ๋นซีฮ่องเต้รับประทานนั้นหมอเชื่อว่าต้องมีบางตัวที่ไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ถ้าเราเอาบทเรียนของจิ๋นซีฮ่องเต้มาใช้เราก็ควรจะมองย้อนกลับไปว่าอาหารเสริมสมุนไพรหรือยาวิเศษต่างๆเราควรจะพิสูจน์มันก่อนว่ามันมีประโยชน์จริงไหมผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์หรือยังและปริมาณเท่าไหร่ที่ก่อให้เกิดประโยชน์และปริมาณเท่าไหร่ที่ก่อให้เกิดโทษเพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้รับประทานมันมากเกินความจำเป็นสมุนไพรจีนต่างๆมีทั้งตัวที่ดีและตัวที่ไม่ดีการรับประทานต้องเลือกให้ถูกต้องว่าจะรับประทานตัวไหนที่เหมาะกับตัวเราในปริมาณที่พอเหมาะจะสร้างสมดุลให้กับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นการบริโภคสมุนไพรต่างๆเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องมีสตินะครับศึกษามันมีประโยชน์จริงๆหรือไม่เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราเป็นอมตะได้นะครับแต่มีสิ่งที่ทำให้เรามีอายุยืนและมีสุขภาพที่ดียืนยาวได้เพียงแค่คุณต้องอย่าเชื่ออะไรง่ายๆต้องกินหรือบริโภคสิ่งที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาแล้วว่าดีจริงๆเพราะฉะนั้นหมอฝากเรื่องบทเรียนนี้ไว้นะครับถ้าคุณไม่อยากเป็นจิ๋นซีฮ่องเต้ที่ต้องจบอายุเพียง 49 ปีจงอย่าบริโภคอะไรที่ใครเขาบอกว่าดีแต่จงบริโภคสิ่งที่มีงานวิจัยและงานทดลองว่ามันดีนั่นแหละถึงจะทำให้คุณมีอายุที่ยืนยาวได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจให้กับเพจหมอโอ๋ ohdoctor ด้วยนะครับสวัสดีครับผม